เรื่องก็เริ่มที่ สี่สิบ ปีก่อนหน้านี้ที่ดาวหางก็ได้พุ่งปะทะเข้าชนโลก และตั้งแต่เหตุการณ์นั้น แผ่นดินส่วนใหญ่มันก็จมอยู่ใต้ทะเล ส่วนพื้นที่คาบสมุทรเกาหลีก็ได้เปลี่ยนแปลงเป็นทะเลทราย แถมผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น มันก็มีเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จึงทำให้โลกใบใหม่นี้ จึงต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดสิ่งประดิษฐ์ และข้อบังคับต่างๆเกิดขึ้นมากมาย และด้วยอากาศที่ปนเปื้อน จึงทำให้เกิดการสร้างแอร์คอนขนาดยักษ์ เพื่อทำการเปลี่ยนออกซิเอเนียมให้กลายเป็นออกซิเจน และด้วยทรัพยากรที่ขาดแคลนในตอนนี้ มันก็เลยทำให้ผู้ที่รอดชีวิต ต่างก็ถูกแบ่งแยกกันด้วย คิว อาร์ Code แบ่งออกเป็นเขตทั่วไป เขตพิเศษ และเขตศูนย์กลาง ส่วนผู้คนที่ไม่ได้ถูกคัดกรองนั้น ต่างก็ต้องตกอยู่ในสถานที่ผู้ลี้ภัย ที่ต้องใช้ชีวิตอย่างเวทนา จึงทำให้กลุ่มผู้ลี้ภัยที่หิวโหย และอดอยากนี้ พวกเขาก็ได้กลายมาเป็น hunter หรือนักล่า และเริ่มออกปล้นสะดมทรัพยากรต่างๆ รวมถึงอาหาร ซึ่งโลกยุคล่มสลายนี้ มันก็มีหนึ่งอาชีพที่สำคัญ นั่นก็คืออาชีพคนส่งของ ซึ่งหน้าที่ของคนส่งของนั้น ก็คือการขนส่งออกซิเจน และสิ่งของที่จำเป็นให้กับผู้คนที่รอดชีวิต แต่ด้วยเส้นทางที่แสนหฤโหดนี้ พวกเขาต่างก็ต้องผ่านอากาศที่เป็นมลพิษ และผืนทะเลทรายที่ปนเปื้อน แถมยังต้องฝ่าการโจมตีของพวกนักล่าที่โหดเหี้ยมอีก แต่ยังไง หน้าที่ของคนส่งของ พวกเขาก็ต้องพยายามฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ พร้อมกับนำสิ่งของไปส่งให้ทันตามกำหนดเวลา จึงทำให้คนส่งของนั้นก็เลยต้องแข็งแกร่ง และมีทักษะในการใช้อาวุธเป็นอย่างดี เพราะเหตุนี้จึงทำให้ผู้ลี้ภัยที่รอดชีวิตก็เลยมีความฝันอยากที่เป็นคนส่งของ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าพวกผู้ลี้ภัยนั้นเขาก็ไม่มี คิว อาร์ Code และภาพก็ตัดมาที่เขตผู้ลี้ภัยคังนำ ที่มันก็ดูเหมือนกับว่าผู้ผู้ลี้ภัยในเขตนี้ต่างก็กำลังฝึกซ้อมการต่อสู้เพื่ออยากจะได้คัดเลือกเป็นคนส่งของ และหลังจากที่คนส่งของเขาก็ได้ขับรถเข้ามาในเขตทั่วไป และหลังที่เขาลงมาจากรถทางด้านพระเอกเขาก็ต้องทำการใส่เครื่องฟอกอากาศอยู่ตลอดเวลา เพราะความเข้มข้นมลพิษทางอากาศในตอนนี้นั้น มันก็เป็นมลพิษระดับ ห้า ที่อยู่ในเกณฑ์ระดับอันตราย และหลังที่เขาเอาสิ่งของลงมาจากรถ พร้อมกับทำการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อยืนยันตัวตนของคนส่งของ ก่อนที่เดินเข้ามาที่ด้านใน เขาก็ต้องทำการฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่ง ก่อนที่พระเอกจะนำออกซิเจนในกระป๋องมาส่งให้ถึงมือของลูกค้า พร้อมกับทำการติดตั้งให้พื้นที่ภายในห้องนี้สามารถหายใจสูดออกซิเจนได้เต็มปอดอีกครั้ง และหลังที่พระเอกพูดคุยคุณตาที่เป็นลูกค้าเสร็จแล้ว ทันใดนั้นเขาก็ได้รับข้อความแจ้งเตือนว่ามันก็เกิดเหตุสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้น ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าตอนนี้มันก็กำลังมีคนส่งของคนหนึ่งที่เขาก็เป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งถูกพวก hunter ดักปล้นโจมตี และทันทีที่พระเอกมาถึงเขาก็เดินตรงมาหาพวกกลุ่มโจรพวกนี้ก่อนที่เปิดฉากบู๊ต่อสู้แบบลุยเดี่ยวและทันทีที่พระเอกค่อยๆจัดการกับพวก hunter พวกนี้ทีละคนทีละคนจนหมอบคาทีน ก่อนที่ตัวของเขาจะสามารถช่วยเด็กใหม่ให้กลับมาได้อย่างปลอดภัย และพาไปตามที่หญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าจองซึนอาที่ตอนนี้เธอก็กำลังชำระเงินเพื่อทำการซื้อเพิ่มระดับออกซิเจนจากที่เธอเหลืออยู่ ซึ่งในเขตทั่วไปนี้มันก็ได้มีผู้ลี้ภัยจำนวนมากที่แอบลักลอบเข้ามาและถ้าหากถูกจับได้พวกเขาก็จะถูกจับกุมและทำการลากตัวออกไป ซึ่งหนึ่งในนั้นมันก็มีทางด้านยุนซาวอลที่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่ออยากจะมี คิว อาร์ Code เหมือนกับคนที่รอดชีวิตคนอื่นๆซึ่งตอนนี้ทั้งซึนอากับตัวของเขานั้นก็อยู่ภายใต้การดูแลของผู้พันหน่วยข่าวกรองสาวที่ชื่อว่าพันตีจองซอนอาตัดภาพกลับมาที่พระเอกจู่ๆมันก็มีใครบางคนส่งข้อความมาพร้อมกับสถานที่นัดหมายที่มันก็เป็นประตูแปดเวลาห้าโมงเย็นของวันพรุ่งนี้เช้าวันต่อมามันก็มีขบวนรถขบวนหนึ่งที่กำลังขับเคลื่อนผ่านเขตผู้ลี้ภัยเพื่อจะเข้าไปในเขตพื้นที่พิเศษก่อนที่พวกเขาจะเดินทางมาที่ชอนมยองกรุ๊ปซึ่งภายในพื้นที่พิเศษนี้ มันก็แตกต่างจากเขตผู้ลี้ภัยและเขตทั่วไปโดยสิ้นเชิงเพราะภายในเขตพื้นที่นี้มันก็ไร้ซึ่งฝุ่นและก็ทะเลทรายเพราะพื้นที่โดยรอบนั้นมันก็ถูกปกคลุมด้วยโดมขนาดใหญ่และคนที่อยู่ด้านในนี้พวกเขาต่างก็ไม่ต้องสวมอุปกรณ์ฟอกอากาศทำการครอบจมูกให้ยุ่งยากซึ่งทางด้านประธานใหญ่ของชอนมยองกรุ๊ปเขาก็ได้เรียกท่านประธานาธิบดีกับลูกชายของเขามาทำการพูดคุยเกี่ยวกับแผนการก่อสร้างไซต์งาน เอ ส่วนตอนนี้หลังที่ซาวอลหนีออกมาหาผู้อาวุโสกับเพื่อนๆที่เขตลี้ภัย และทันทีที่พวกเขาเห็นรถส่งของของพระเอกขับเข้าสู่พื้นที่เขตจำกัดความเร็วจึงทำให้ซาวอลกับเพื่อนๆจึงใช้จังหวะนี้รีบกระโดดเข้ามาเกาะหลังรถของพระเอกก่อนที่จะปีนขึ้นไปที่ด้านบนซึ่งพอพระเอกเห็นพวกเขาผ่านกล้องเขาก็เลยแกล้งขับรถโยกซ้ายขวาเพื่อจะแกล้งเด็กวัยรุ่นพวกนี้เพื่อร่วงตกลงไปที่ด้านล่างแต่ถึงแม้ว่าพระเอกจะสามารถกำจัดพวกเพื่อนของซาวอลได้ แต่ทางด้านซาวอลนั้นก็สามารถเข้ามาที่ด้านในรถของพระเอกและทันทีที่เขาเจอพระเอกเขาก็ถึงกับอ้าปากค้างเราก็พูดบอกกับพระเอกไปว่านายก็คือห้าแปดคนส่งของในตำนานใช่ไหมพอเขาพูดจบเขาก็ถูกทางด้านพระเอกโยนออกจากนอกรถซึ่งในขณะเดียวกันนั้นเองมันก็ดูเหมือนกับว่าตอนนี้มันก็กำลังมีพายุไต้ฝุ่นลูกใหญ่ที่กำลังเคลื่อนที่กระจายออกไปเป็นวงกว้างและพอพายุพัดผ่านไป ในที่สุดพระเอกเขาก็เดินทางมาถึงเขต เอ เขตที่ประธานชอมยองกรุ๊ปพูดถึง และเป็นผู้ดูแลการก่อสร้างในเขตพื้นที่นี้ และกลางดึกของคืนวันนี้เองทางด้านผู้พันซอนอาหลังที่เธอขับรถผ่านมาเจอกับรถส่งของที่พระเอกจอดทิ้งเอาไว้ พวกเขาก็เลยรีบเข้ามาทำการตรวจค้นและพอเธอเจอพระเอกเธอก็เลยพูดถามกับพระเอกไป ว่าพื้นที่เขต เอ มันก็เป็นพื้นที่เขตหวงห้ามและทำไมรถส่งของของคุณถึงได้มาจอดอยู่ตรงนี้ก่อนที่ทางด้านทหารกับผู้พันจะเดินเข้ามาพร้อมกับทำการสแกน คิว อาร์ Code ที่ข้อมือของพระเอกเพื่อทำการยืนยันตัวตน ก่อนที่เขาจะรีบไล่พระเอกนั้นรีบขับรถออกไปจากเขตพื้นที่หวงห้ามนี้ซะตัดภาพกลับมาที่ซาวอลพอเขากลับมาถึงที่บ้านเขาก็กำลังเห็นซึนอาเธอกำลังออกกำลังกายผ่านเครื่องเล่น วี อาร์ เดินเล่นอยู่ ก่อนที่เธอนั้นจะหลอกให้พี่ชายของเธอให้เขาเข้าไปที่ด้านในห้องก่อนที่ขังพี่ชายของเธอเอาไว้พร้อมกับให้กล่องอาหารกับเขาเอาไว้เป็นเวลานานถึงสิบห้าวันตามคำสั่งของพี่ใหญ่อย่างด้านผู้พันซอนอาและภาพก็ตามมาที่ตลาดแรงงานของผู้เขตลี้ภัยที่ผู้คนจากเขตต่างๆมาก็แวะเข้ามาเลือกซื้อของจากยุคก่อนล่มสลาย และทันทีที่พระเอกเขาผ่านมาเห็นเด็กสาวคนหนึ่งที่นอนคอตกเพราะออกซิเจนกำลังจะหมดอยู่ที่ข้างทางเขาก็เลยรีบวิ่งเข้ามาช่วยก่อนที่ทำการรีบแบ่งออกซิเจนที่เขามีบางส่วนให้กับเธอไป และพอพระเอกเขาเห็นหนังสือที่อยู่ในมือของเด็กสาวคนนี้เกี่ยวกับการเดิมพันด้วยชีวิตเพื่อเป็นคนส่งของเด็กสาวคนนี้เธอก็เลยพูดบอกกับพระเอกว่าเธอก็อยากเป็นคนส่งของเหมือนกับห้าแปดที่เขาคอยช่วยเหลือผู้ลี้ภัยคอยแบ่งปันทั้งอากาศและก็อาหารให้กับพวกเราก่อนที่พระเอกจะมาพบกับชายคนหนึ่งพร้อมกับให้ข้อมูลบางอย่างในเขตพื้นที่ เอ ให้กับชายคนนี้ไป และในขณะเดียวกันนั่นเองกลุ่มคนชุดดำที่เป็นฝั่งของพระเอกที่เขาก็นำทั้งอาหารและก็เสบียงต่างๆเอามามอบให้กับพวกลี้ภัยที่อดอยากพร้อมกับเดินเท่ๆคูลๆออกไปจากเขตผู้ลี้ภัยแห่งนี้และพอด้านซาวอลถูกขังให้อยู่แต่ที่ด้านในห้องเขาก็เลยใช้ช่วงเวลานี้นั่งเล่นเกมต่อสู้แก้เหงาเพื่อพยายามจะจัดการคนส่งของในตำนานซึ่งแม้แต่กระทั่งเกมใน วี อาร์ พระเอกเขาก็ยังแข็งแกร่งกว่าทางด้านซาวอลจนตัวของเขาก็ต้องพ่ายแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่าและในขณะเดียวกันนั้นเอง ทางด้านพระเอกเขาก็เดินเข้ามาส่งข้าวให้กับทางด้านซุนอาและพอเธอได้เห็นใบหน้าหล่อเหลาของพระเอกแบบเต็มๆ เธอก็ถึงกับร้องว้าวเพราะก่อนหน้านี้พวกเธอก็มีโอกาสได้แต่ฟังเรื่องเล่าและเห็นหน้าของพระเอกจากในเกมก็เท่านั้นก่อนที่ทางด้านซุนอาเธอจะขอถ่ายรูปเซลฟี่คู่กับพระเอกเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกและหลังที่พระเอกเดินกลับออกไปหลังจากนั้นไม่นานจู่ๆมันก็มีคนส่งของอีกคนหนึ่งเดินมากดกริ่งที่หน้าห้องพักของพวกเขา ก่อนที่คนกลุ่มนี้จะเดินถือปืนเข้ามาก่อนที่บุกจู่โจมทางด้านซึนอาและพยายามคิดที่ฉีดสารอะไรบางอย่างใส่เข้าไปที่ร่างกายของเธอและพอทางด้านซาวอลได้ยินเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือของพี่สาวเขาก็พยายามที่พังประตูออกมาก่อนที่คนพวกนี้จะกราดยิงใส่ไปที่ประตูจนทำให้ท้ายที่สุดแล้วซาวอลเขาก็ออกมาบู๊ต่อสู้กับคนพวกนี้ก่อนที่หยิบปืนขึ้นมายิงตอบโต้พวกมันและพอซาวอลรู้ว่าทางด้านซึนอาเธอก็ถูกยิงจนเธอนั้นก็ต้องตายไปต่อหน้าต่อตาของเขาและเท่านั้นยังไม่พอคนกลุ่มนี้พวกมันก็ยังย่องเข้ามาที่ด้านหลังพร้อมกับยิงเขาจนล้มลงนอนกองกับพื้นและตอนที่หนึ่งก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่สองทันทีที่พระเอกได้ยินเสียงปืนเขาก็วกกลับเข้ามาก่อนที่พบร่องรอยการต่อสู้และศพที่นอนตายกันเกลื่อนห้อง ซึ่งนั่นมันก็รวมถึงซึนอาและพอพระเอกเห็นว่าทางด้านซาวอลหนุ่มที่เขาเคยเจอก่อนหน้านี้เขาก็ยังไม่ตายจึงทำให้พระเอกก็เลยรีบพาตัวเขาออกมาเพื่อหวังจะช่วยพาไปรักษาและทันทีที่ซอนอาเห็นสภาพภายในบ้านพร้อมกับร่างของน้องสาวที่นอนตายอยู่ที่ด้านในเธอก็ถึงกับใจสลายและหลังที่ผู้ทหารเข้ามาทำการเคลียร์พื้นที่พร้อมกับใช้เครื่องสแกนทำการเก็บหลักฐานจากพื้นที่เกิดเหตุซึ่งแท้จริงแล้วทางด้านซาวอลเขาก็ไม่ใช่น้องชายแท้ๆของทางด้านซอนอาและก็ซึนอาแต่ด้วยความใจดีของพวกเธอจึงทำให้ซอนอาก็เลยเลือกที่ช่วยเหลือและก็รับเลี้ยงทางด้านซาวอลเอาไว้และทันทีที่เขาฟื้นตื่นขึ้นพระเอกเขาก็พูดบอกกับซาวอลว่าผู้หญิงที่อยู่กับนายตอนนี้เธอก็ตายแล้วก่อนที่ทางด้านหมอสาวที่พระเอกพามาดูอาการเธอจะทำการฉีดยาสลบเพื่อให้ทางด้านซาวอลนั้นเขาได้ทำการพักผ่อน ก่อนที่เธอจะพูดบอกกับพระเอกไป ว่ากะโหลกศีรษะของซาวอลมันก็สามารถป้องกันลูกกระสุนเอาไว้ได้จึงทำให้พระเอกเขาจึงรู้ทันทีว่าซาวอลเขาก็ไม่ใช่มนุษย์ปกติธรรมดาทั่วไปและหลังเสร็จงานฌาปนกิจของน้องสาวทางด้านซอนอาเธอก็เดินเข้ามาพบกับผู้อาวุโสของซาวอลก่อนที่พูดเล่าให้ฟังว่ามันก็มีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นกับซาวอลส่วนตอนนี้ทางด้านพระเอกหลังที่เขาเดินทางมายังอาคารสำนักงานราชการของพื้นที่เขตพิเศษที่อยู่ใต้ดิน ซึ่งตัวเขานั้นก็เข้ามาให้ปากคำเกี่ยวกับการตายของน้องสาวของพันตรีซอนอาเพื่อให้ทางด้านซอนอานั้นทำการสอบปากคำของพยานก่อนที่เธอจะพูดเล่าเกี่ยวกับคดีการลักพาตัวของเขตทั่วไป เพราะทุกครั้งที่เกิดเด็กหาย จุดของกล้องวงจรปิดที่อยู่บริเวณแถวนั้น มันก็จะไม่ทำงาน แถม memory card ตั้งเอาไว้ภายในบ้าน มันก็หายเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกัน พอได้ยินแบบนี้ พระเอกจึงพูดเล่าให้กับด้านซอนอาฟัง วันหลังจากที่เขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้น และพอเข้ามาถึง เขาก็พบร่างของเหยื่อ และก็ร่างของคนร้าย นอนตายอยู่ที่ด้านในห้องพัก ซึ่งในด้านซอนอา เธอก็รู้ดีอยู่เต็มอก ว่าพระเอกเขาก็น่าจะพบเจอกับซาวอลน้องชายของเธออีกคนหนึ่ง แต่เธอนั้นก็ไม่สามารถพูดถามกับพระเอกแบบตรงๆได้ เพราะการที่เธอนั้นปกปิดหรือให้ที่ซ่อนกับผู้ลี้ภัย มันก็เป็นความผิดรุนแรง และภาพก็ตัดกลับมาที่เขตผู้ลี้ภัยเมื่อเก้าปีก่อน ซึ่งในตอนนั้นมันก็มีกลุ่มผู้ลี้ภัยจำนวนมาก ที่อยากจะล้มล้างชอนมยอมกรุ๊ป ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันก็เป็นการพบกันครั้งแรกของด้านซอนอากับซาวอล และหลังที่อาการของซาวอลนั้นเริ่มดีขึ้น เขาก็กลับมาที่บ้านก่อนที่จะพูดบอกพี่สาวของเขาว่าผมก็ขอโทษที่ไม่สามารถปกป้องซึงอาได้ ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นซอนอาเธอก็เลยให้ของติดตัวพร้อมกับของใช้ให้กับด้านซาวอลไป พร้อมกับให้สร้อยที่มันก็มีเศษอัฐิของซึงอา ให้ตัวเขานั้นพกติดตัวเก็บเอาไว้ ก่อนที่เธอจะพูดบอกให้ซาวอลกลับไปหาผู้อาวุโสและเพื่อนๆที่ไหนอยากจะไปอยู่เถอะ แต่ทว่าหลังที่ซาวอลออกมาจากบ้าน เขากลับเลือกเดินหมายพวก hunter นั้นกระทืบ เพราะเขาก็ยังคงรู้สึกผิดในการตายของซึงอา และทันใดนั้น hunter คนหนึ่ง เขาก็ใช้ไม้เบสบอลฟาดใส่หัวซาวอลจนเขานั้นก็สลบไป ส่วนตอนนี้ทางด้านชอนมายองกรุ๊ปที่พวกเขาก็กำลังกว้านช็อปแรงงานจากกลุ่มผู้ลี้ภัย เพื่อให้ผู้ลี้ภัยพวกนี้เข้าทำงานกลายเป็นคนก่อสร้าง เพื่อแลกออกซิเจน และก็อาหารเป็นระยะเวลานานหนึ่งปี จึงทำให้พระเอกเขาก็เลยคิดที่อยากส่งคนของเขาเข้าไปทำการแฝงตัวกับกลุ่มของผู้ลี้ภัยพวกนี้ เพื่อพยายามถ่วงเวลาให้เขต เอ เกิดความล่าช้าในการก่อสร้างให้ได้มากที่สุด และหลังที่พวกเพื่อนๆของซาวอลพาเขากลับมารักษาตัวที่ห้องพัก แต่เนื่องจากสองวันแล้วที่ซาวอลเขาก็ยังไม่ฟื้น และก็ยังคงนอนแน่นิ่งเป็นผัก นอนเป็นเจ้าชายนิทราอยู่บนเตียงนอน และภาพก็ตัดมาที่ ซี อี โอ ลยูซอก ที่เป็นลูกชายของท่านประธานชอนมยองกรุ๊ป ซึ่งวันนี้เองเขาได้เรียกคนส่งของหมายเลข ห้าเจ็ด เข้ามาพูดคุย เพราะเขาก็เป็นพนักงานส่งของที่ได้รับมอบหมายงานจากทางด้าน ซี อี โอ ลยูซอก เพื่อเป็นกุญแจ จับพวกเด็กๆมาทำการทดลองลับอะไรบางอย่างและเขาก็ยังพูดบอกกับห้าเจ็ดอีกว่าถ้าหากคุณยอมทำงานเป็นกุญแจเปิดประตูให้ผมอีกครั้งเดียวผมก็จะให้ที่พักพิงกับคุณ ให้คุณนั้นได้อยู่อาศัย อยู่ที่เขตศูนย์กลางไปตลอดชีวิตแต่ทว่างานครั้งนี้คุณก็ต้องเดิมพันมันด้วยชีวิต ซึ่งในขณะเดียวกันนั้นเองทางด้านพระเอกกับกลุ่มคนส่งของที่เรียกพวกเขาว่าพวกอัศวินดำต่างช่วยกันสืบคดีการลักพาตัวพวกเด็กๆพวกนี้แบบลับๆก่อนที่พระเอกจะพูดสั่งทีมของเขาว่าพวกเราจะเคลื่อนไหวกันในคืนนี้ เพราะเบาะแสที่พวกเขาได้มานั้นนั่นก็คือเขตผู้ลี้ภัยกังนำและพอพวกเขาบุกเข้ามาที่ด้านในและสามารถช่วยเด็กๆพวกนี้ได้สำเร็จแล้วแต่มันก็ดูเหมือนกับว่าพระเอกเขาก็ยังไม่รู้ว่าคนส่งของเบอร์ห้าสิบเจ็ดเขาก็จะทำงานให้กับ ซี อี โอ และยูซอกในการเป็นกุญแจจับพวกเด็กๆพวกนี้มาทำการทดลอง และในคืนวันเดียวกันนี้เองทางด้านท่านประธานเขาก็เลยเรียกลยูซอกลูกชายของเขาให้เข้ามาพบเพื่อพูดคุยเป็นการส่วนตัวเพราะเขาก็ไม่เคยเชื่อใจลูกชายของเขาแม้แต่สักครั้งและก็ยังไม่ยอมที่ยกบริษัทนี้ให้กับลยูซอกโดยง่ายส่วนทางด้านลยูซอกเขาก็ได้แต่คิดว่าพ่อที่มัวแต่หมกมุ่นอยู่กับการทำงานโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกชายก็กำลังป่วยหนักใกล้ตายอยู่และภาพก็ตัดมาที่พระเอก ซึ่งเขาก็ได้ทำการเก็บทรายในพื้นที่เขต เอ เอามาให้กับผู้อาวุโสในย่านอับกูจองก่อนที่เขาจะพูดถามกับผู้อาวุโสคนนี้ไป ว่าเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าซาวอลเขาก็อยู่กับคุณใช่ไหมก่อนที่ทำการยื่นลูกกระสุนให้กับทางด้านผู้อาวุโสดูว่าตัวของเขาก็ถูกยิงเข้าที่ท้ายทอยแต่เขากลับรอดมาได้แถมการฟื้นตัวของเขามันก็เร็วมาก ก่อนที่พระเอกจะพูดถามไปแบบตรงๆว่าคุณรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าเขาก็เป็นมนุษย์กลายพันธุ์ซึ่งพอได้ยินแบบนี้ทางด้านผู้อาวุโส เขาก็เลยพูดตอบกลับพระเอกไปว่าพ่อของซาวอลนั้นก็เคยทำงานที่เหมืองออกซิเอเนียมซึ่งสถานที่แห่งนั้นมันก็รายล้อมไปด้วยสารกัมมันตรังสีส่วนตอนนี้ทางฝั่งของผู้พันเนื่องจากเธอก็ถูกสั่งห้ามยุ่งเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมของน้องสาว จึงทำให้เธอกับลูกน้องของเธอนั้นต้องคอยทำการแอบสืบคดีนี้อยู่ลับๆส่วนตอนนี้หลังที่พระเอกกลับมาถึงที่ฐานปฏิบัติการขนส่งเขาก็พบว่าเพื่อนร่วมงานของเขาหมายเลขห้าเจ็ดก็กำลังคิดที่ฆ่าตัวตายและหลังที่พระเอกรีบเข้ามาช่วยตัดเชือกเขาก็พูดถามกับห้าเจ็ดว่านายใช่ไหมที่เป็นกุญแจ ในการลักพาตัวพวกเด็กๆและพวกที่มีรอยสักนั้นพวกมันคือใครกัน และในขณะที่พระเอกกำลังพยายามล้วงข้อมูลจากปากของห้าเจ็ดอยู่นั้น ทันใดนั้นเองทางด้านลยูซอกที่เขาก็ได้ทำการติดตั้งพร้อมกับฝังบางอย่างเอาไว้ที่ต้นคอของห้าเจ็ดจึงทำให้เขาก็เลยตัดสินใจที่กดปุ่มสั่งพร้อมกับทำการฆ่าปิดจ็อบหมายเลขห้าเจ็ดทิ้งจนเขาก็ต้องตายไปต่อหน้าต่อตาของพระเอก และหลังจากนั้นพอพระเอกเขาเดินกลับออกมาเขาก็พบว่าเพื่อนเพื่อนพนักงานขนส่งแต่ละคนนั้นก็กำลังล้อมวงดูการดวลต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งและทันใดนั้นมันก็มีชายคนหนึ่งชี้ตรงมาที่พระเอกก่อนที่ผู้ทำการขอท้าดวลกับพระเอกไปและหลังที่พระเอกเดินเข้ามาพร้อมกับสาวมาชกใส่ชายคนนี้แบบเต็มแรง จนตัวของเขาก็ต้องหลักล้างอากาศจนขายขี้หน้าต่อเพื่อนทุกๆคนในห้องนี้และหลังที่ทางด้านซาวอลฟื้นตื่นจากอาการโคม่าแล้วซึ่งวันนี้เองภายในเขตผู้ลี้ภัยมันก็ได้มีประกาศการคัดเลือกคนส่งของคนใหม่และพอซาวอลเห็นแบบนี้เขาก็เลยคิดอยากจะเข้าร่วมการคัดเลือกครั้งนี้ดูสักตั้ง ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเดินออกมายืนดักหน้ารถขนส่งของพระเอกที่กำลังขับตรงมาหาเขา และตอนที่สองของซีรีส์ Black Knight ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้แล้วล่ะก็ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ